ครับสวัสดีผู้ใหญ่แต่ใหญ่พี่ป้านานะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน The Giant Cafe ผมไม่ลืมละชื่อมันง่าย ที่จริงผมเคยมาแล้วนะ ถ้านับย้อนก็คือ6 ปี 6 ปีแล้วนะ ตอนนั้นผมอายุขวบกว่าๆเองเนี่ย ผมจำอะไรไม่ได้เลย แต่มันก็มีรูปภาพ ที่ แม่ผมถ่ายพ่อผมถ่ายนะ ตอนนั้นแหละ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย อย่างแรก ถังอย่าง ครับ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่นี่ The Giant Cafe นั่นเอง
อืม
ผมว่าบรรยากาศดีนะ แถมอยู่บนยอดภูเขานี้ด้วยนะ แต่ไม่ได้รู้ว่าภูเขาอะไร แต่ ผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะ ผมจำอะไรตอนนั้นไม่ได้เลย ตอนนั้นนะครับย้อนไปตั้ง6 ปี
อืม
ตั้งแบบขวบกว่าๆนะขวบกว่าๆแล้วก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่นี่ ใครเหงาเหงาว่างๆทำอะไรไปก็มากแล้วแม้ว่าจะเล่นกับเพื่อนหรือก็ยังเหงาอยู่
อืม
มาเที่ยวที่นี่นะ มาชมบรรยากาศบนภูเขารับความเย็นก่อนฮะ
อืมมีอากาศบริสุทธิ์ด้วยนะ
หรือไป ใช่ อากาศป่า สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเคเนาะบาย